ห้าเจ็ดกับ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดกับ
ทะเบียนมันตรงกับตอนนี้พอดี
อ๋อตรงทะเบียนรถพอดี
ใช่มันมันเป็นตัวกลับหรือเปล่าไม่รู้
ขอปีแล้วทาย
ค่ะ
เจ็ดห้า
พอดีน้องน้องที่บ้านเพิ่นจับน้องตัวเล็กๆอ่ะนะเพิ่นเคยจับถูกสามเก้า
อ๋อสามเจ็ดกับห้าเจ็ดอุ้ยดังแห้งครับสมัครสามสามโต
พอดีน้องตัวเล็กๆมันจับนะที่บ้านจับให้ตาคน ตาคนมีเงินสองร้อย
ยับจนว่านี่
นั่นน้องคนยองอะนะ
ไอ เก้าสามเจ็ดเนี่ยเลขถูกผมเคยเคยจุดได้อยู่ผมตามมาตลอดเลยนะ
แม่นบ่
แมนครับ
เลขรถน้ำมันรถอีกขั้นหนึ่ง
อ๋อแล้วแปดหนึ่งมันเหลือแต่แปดหนึ่งไง
งวดที่แล้วก็ออก งวดที่แล้วมันออกอย่างฮึ
งวดที่แล้วออก
สามเก้าพี่ก็เจ็ดหนึ่งสามเก้า แต่ว่ามันอ่านงวดที่แล้วสามเก้ามันอ่าน ก็เลยบ่ซื้อ
แต่งวด งวดที่แล้วแม่ให้อยู่นี่เนาะเจ็ดแปดสามแล้วก็เจ็ดเก้า
ผมผมมาขอนี่งวดที่หกครับนี่
ใส่สลับ
ขนลุก
ค่ะ
งวดนี้ได้ยังได้หรอแม่
กำลังจะขอ
หุ่นเลขถูกผมอยู่ทึ่งดอกใหม่หุ่นยังไม่ได้จุด
ยังไม่ได้ขอนะยังไม่ได้จุดเลยพี่
แม่คือบ่จุด
เสียแล้วตาย
ขออยู่บอกว่าท่านได้จุดป่ะคะ
ยังเลย
ยังไม่ให้จุดครับ
บ่จุด
เออเออได้ละ
อืมใช่ครับ
ก็จุดมื้อนี้สิเอาลงนี่อยู่บ่คะ
มืออื่นครับผมว่าลงเบิ่งกระไดมืออื่น
อ๋อเอาลงมืออื่นเนาะ
เกือบเป็นลม
เพื่อดวงสัมพันธ์กันเนาะบ่ฮู้เด้
แต่ที่แน่ครับเลขอยู่ตั้งแห้งเลย
ตัวใด
เก้าห้า
อะไรน้อง
เก้าห้า
ถือแต่จังหวัดนะ
งวดนี้งวดที่สาม
สามงวดซ้อนครับ ถือไปแล้วสองงวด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 ที่สามงวดนี่
อ๋อ
แล้วให้ยัง
เก้าห้า
ตัวเดียวเลยเหรอ
งวดที่แล้วสามเก้าตัวเดียวเขาปุ๊บสามเก้าหล่มออกเลยงวดนี้เขาปุ๊บเก้าห้าหล่มเลย
อุ้ย คนกิ้งลูก
เนี่ยผมผมเน้นหลวงปู่สวงครับ
อันนี้
ตัวใดล่ะ
ที่ว่าได้สี่ล้านเนี่ยก็หลวงปู่สวง
บอก
ครับ
ตัวใดล่ะม่วน
ศูนย์ห้าหนึ่งบอกงวดงวดสามตัวตรงนะ
บอก
เมื่อกี้กับสามเก้าตัวเดียวครับของผม
บอก
วันนี้ได้ระบอกของหลวงปู่สวง
งวดนี้เอาลงมืออื่นด้วยกันครับ
อ๋อพร้อมกัน
โลกมืออื่นนี่แน่จะเห็นในตรงนี้ใช่ไหมกด
ค่ะ
เห็นครับ
ไลค์กดแล้วนะกดทุก
ต้องกดกระดิ่ง
กดกระดิ่งด้วย
อันนี้พี่มาจาก
เพื่อดวงน้ำกัน
มาจากไหนครับ
อ่าบุรีรัมย์ค่ะ
อืมมาไกล
แต่พี่อยู่ศรีเกษแต่นี่มาจากบุรีรัมย์มางานศพอยู่กันทรม
ผมกับยูนี่ครับ
เพื่อดวงมาสัมพันธ์กัน
บ่เคยไหวมิตรพาน
ส่วนมากเขามาขออย่างอื่นครับเรื่องเลขนี่แล้วแต่ปาฏิหาริย์
แมนแมนตัวนั้นเป็นเจ้าดวง
อย่างอื่นไหนครบหมดเลย
ค่ะ
อยู่ที่ดวงอะค่ะ ถ้าดวงเขามีเพิ่นเปิดให้ก็ได้
โอเนี่ยได้เนี่ยเขาจอดนี่ถือรางวัลที่หนึ่งที่สองล้าน
<laughs> หมดแน่ครับ
ขายมาสามตัวอะไรเนี่ยสองแปด
สองแปดหนึ่งสวยด้วยไม่มีนะเก้าแปดหนึ่งไม่มี
สองแปด สองแปด
<laughs>
แก้วไป เก้า เพราะว่าเมื่อกี้ เอาไปทางไหนอยู่ เอาไปมา
ตอนไหน
ไปนั่นแหละตรงนี้มา มาตรงนั้นนะลูก อ้อมไปทางนู้นนี่แหละเข้าทางนี้นี่แหละ เข้าไปเลย มันจะแค่ โอ้จับจับสามลูกอ่ะอธิษฐานขอเลขแล้ว
ขอเลข
จับ
ก็จับสามครั้ง
จับลูกบอลนะ
หรือจะจับทีเดียวสามลูกเลย
ใช่ครับ
ได้แล้วแต่
ก็ได้
ขอดูค่ะ
นั่งพนมก่อนขอก่อน
แม่ก่อน
<laughs>
ยังไม่เขาลูกนี้เลย
เดเลขรถ
นี่เด็กไปทะเบียนรถ
อันเห็นเก้าศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
งวดนี้เก่าหาดังแห้งเลยครับ
บอก
เอาทีเดียวสามเลย
เอาเอามาจากไหน จากไหน
ได้เลขอะไรครับ
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ก็
ได้อะไรโอ้ได้สองตัว
หนึ่งเก้าแล้วก็
ได้สองตัว
หมายถึง
เจ็ดแปด
ต้องเอาตัวไหนสรุป
หนึ่ง
หนึ่งแปด
ได้หนึ่งเก้ากับหนึ่งแปด
หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
เลขเลขเลขมีแค่สามตัวเนี่ยมีเลขหนึ่งเลขเก้าเลขแปด
แต่ว่าหนึ่งมันได้ได้คู่น่าจะเป็นหนึ่งเก้า
เดี๋ยวได้คู่
หนึ่งหนึ่งเก้าแปด
เออหนึ่งเก้า
<laughs>
เพราะว่ามันได้หนึ่งเก้าแปดใช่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 
เก้าแปด
เก้าแปดสวย
<laughs> ไม่แน่ครับเรื่องงวดนี้ครับ
เก้าแปดดังด้วย
ที่หนูเห็น
อันนี้
นี่ครับ
ในเฟซหรือในยูทูบ
ใน YouTube ครับ
เนี่ยแน่แน่
<laughs>
กดเข้าดูในช่องก็ได้ค่ะ
ช่องชื่ออะไร
กบหน้า
นี่เหรอจะจุดตอนเย็นนี่เหรอ
จุดต้นนี้แหละครับ
บอก
กบนาลูกกบนา
กบนาลูกกบนากดยอดไลค์
ในเฟซ
ก็ต้องรอดูนะนี่
รอดูได้นี่
ใช่ก็ต้องรอดูเลขจุดนี่แหละ
จะทาเพื่อนเพื่อนสิไล่อยู่
ถ้ามันเข้า
อันนี้ในในเฟซเห
เขาจะไล่สุด
ผมไม่ได้ไล่ครับไม่ใช่ว่า
รอ
เพื่อนสิทายล่องอยู่
YouTube ครับ
กด
บางทีก็มีเขาบ่เขาแต่ว่าแม่เราให้ให้งวดเป็นงวดใช่ไหม
เอาอย่างนี้มันอยู่ที่ดวง
แม่นครับ
บุญสัมพันธ์กัน
แต่ว่างวดนี้หลักสูงมากแท้ๆครับ
เลขศูนย์เหรอ
เลขสูง
เจอได้ยังเจอก่อน เพื่อนเขา ไม่เรียนบท อยากเพื่อนจะดอก ไม่เรียน เพื่อนจะดอก เขาจะชอบบอก เอาเนี่ยอยู่เขาผู้วายอยู่ มาบอก ก็เลยดู
งวดวันที่หนึ่ง มีนาคมสองห้าหกสี่ ขอให้แม่ฮันนี่ออกเลขตัวนี้ออกมาตรงๆเด้อแม่เด้อเลขธูปนี่ สาธุสาธุ ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อ เดี๋ยวผมจะขอ เสี่ยงเลขบอลนะครับ งวดนี้แม่อาจจะให้โชคครับ สาธุสาธุออกมาตรงๆเด้อแม่เด้อลูกบอล ลูกบอลเลขแรกครับ หนึ่งเจ็ดครับ เดี๋ยวผมขอเสียงลูกบอลครั้งที่สองนะครับ เลขลูกบอลครั้งที่สองครับได้สองแปดครับ หรือว่างวดนี้แม่จะให้หนึ่งเจ็ดหรือสองแปด รอลุ้นครับงวดนี้ครับ สาธุคุณแม่เด้อ ออกมาตรงนะครับงวดนี้หนึ่ง มีนาคมสองห้าหกสี่ได้แม่เด้อ เลขธูปมาแล้วนะครับตัวแรกครับ เลขที่ได้คือ เลขสามนะครับ ธูปตัวแรกครับจากศาลแม่นี่ครับคือเลขสามนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สองครับผม วันนี้วันพระนะครับวันที่ยี่สิบหก กุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ รอลุ้นเลขธูปแม่นี่ครับตัวแรกคือเลขสามเดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สองครับ เลขธูปตัวที่สองนะครับ ไม่แน่ใจครับว่าเป็นเลขอะไรครับ คล้ายๆเลขแปด คล้ายๆเลขแปดหรือคล้ายๆเลขสามครับ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สามนะครับ เลขธูปนะครับตัวแรกตัวเลขสาม ตัวที่สองน่าจะเป็นเลขแปด ตัวที่สามน่าจะเป็นเลขห้าครับแต่ไม่ชัดครับ สามแปดห้านะครับ แต่ว่าเลขไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับงวดนี้ แต่ว่าเลขด้านข้างชัดมากครับ หกหกเจ็ด หนึ่งห้าสาม แล้วก็เก้าหกหนึ่ง ออกมาตรงนะแม่เด้องวดนี้ เลขทูปครับสามแปดห้า ให้โชว์ออกมาตรงนะแม่เด้อสาธุสาธุสาธุ วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบหก กุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ ตรงกับวันพระ ใหญ่ครับ วันนี้จะมาขอโชคกับเเม่ฮันนี่นะครับ แม่อาจจะให้โชคครับงวดนี้สาธุสาธุเด้อแม่เด้อ ให้เลขออกมาตรงคักๆเด้อแม่เด้อสาธุสาธุสาธุ